อาการของน้องคือ จะหายใจติดขัดนะครับ เหมือนกับหายใจไม่ออกทั้งปากทั้งจมูก มีวิธีแก้ นะครับ คือให้เราจับหน้าน้องหงายขึ้นนะครับ รวบปากกับจมูก ไว้ลักษณะนี้ นะครับ ไม่ต้องบีบแรงนะครับ จับตั้งให้คอน้องตั้งขึ้น สังเกตเสียงหายใจน้องจะโล่งขึ้นนะครับ ค่อยๆจับนะฮะ จับน้องตั้งขึ้นนะฮะ ทำบ่อยๆนะครับ น้องจะหายใจสะดวกขึ้นนะครับ สังเกตตอนนี้ระบบหายใจจะดีขึ้นเลยเห็นไหมครับ ก็ เป็นวิธีที่ ช่วยให้น้อง บรรเทาอาการหายใจติดขัดได้ครับ